สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮฮาฟิล์ม ชินโจโมโตครอสวันนี้เราจะมีเรื่องเล่า แต่เรื่องเล่าวันนี้จะเป็นเรื่องมัน แต่เป็นมันอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูพี่แอดว่า พี่แอดเขามีมันอะไรมาฝาก เอาพี่แอด
มีหลายมันนะจะเอามันไหนอ่ะ อันนี้ก็มัน ทองม้วน สดเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวใช่ทองม้วนสด มันมาก นี่ก็หนึ่งมันแล้วครับ แล้วก็มีแคบหมูนะเสียงเมื่อกี้นะก็มันที่สอง อร่อย แก้ง่วงได้ สำหรับ
จริงๆจริงๆแล้วพี่พูดถึงเรื่องมัน อันนี้พี่เข้าใจนะว่ามันคืออะไร
หนังหมู
หนังหมู หนังหมูคือ ปกติแล้วการแปรรูปอาหารเนี่ย หนังหมูอ่ะจริงๆแล้วไม่มีค่าใช่ไหมแต่พอ
ใช่
มีวิธีการแปรรูปออกมาแล้ว เขาก็จะเกิดเนี่ยสามารถกินได้เก็บไว้กินได้นานประมาณกี่วันครับ
ถ้ามัดตรงนี้ดีก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะไม่เหือ
อาทิตย์หนึ่ง เนี่ยครับ มันก็จะออก
แต่แคบหมูจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้เรียกแคบหมูเขาเรียกหนังหมูหนังหมูหนังหมูทอด แคบหมูสมัยก่อนอยู่โคราชเป็นเด็กๆเนี่ยจะต้องไปซื้อร้านขายหมูเขาจะเจียวเอาน้ำมัน แล้วมันก็จะมีมันหมูมีหนังหมูและเนื้อหมูติดนิดๆอันนั้นนำมากินกับส้มตำที่บ้านนะตอนเป็นเด็กนะจะต้องวิ่งถ้าวันไหนกินส้มตำเนี่ยจะต้องวิ่งแล้วไปซื้อแคบหมูทอดหนังหมูทอดเขาเรียกหนังหมูทอด
ครับ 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 เรามาดูความกรอบ
น่
ว่า
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำจิ้มนะที่ผมจิ้มเมื่อกี้
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
ครับ
อร่อยนะ
เดี๋ยวผมจะกินให้ดู
แต่ คนขายแก่
แซ่บมากชินโจ้ เคี้ยวให้ดู
คือมันจะขัด
เคี้ยวให้ดูความกรอบ
กรอบ
ไม่น้ำลาย
กรอบในปาก ละลายในท้อง แล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับบางคนหลายๆคนจะไม่รู้นะครับ
ครับ
แคบหมูที่เรากินเนี่ย มันเป็น หนังสดนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย
อืม
ประเทศอินโดนีเซีย เป็นประเทศอิสลามนะครับ แต่
ใช่ใช่
มีเนื้อหมู หนังหมูส่งมาที่ไทย อันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมเคยรับพ่อค้าเป็นตำรวจ
ครับ
อยู่ที่ เชียงใหม่
อืมฮึ
เขาทำธุรกิจ แคบหมูทอดนี่แหละครับ เขานั่งรถจากดอนเมืองไปที่ นครปฐม
ครับ
เพื่อจะไปคุยธุรกิจกับเพื่อนที่ลงทุนกันนี่แหละเรื่องเกี่ยวกับแคบหมูนี่แหละ
ครับ
ผมก็เลยถามว่า แล้วแคบหมูเนี่ยก็บอกจริงๆแล้วแคบหมูเนี่ยส่งมาจากต่างประเทศใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาแช่สดมา แล้วพอได้ของปุ๊บตีเอาโยนใส่รถกระบะตีคืนเนี้ย ไปถึงเช้าพรุ่งนี้ที่เชียงใหม่แล้วก็ทำมีกรรมวิธีการผลิตอะไรของเขาผมก็ไม่ทราบหรอก แต่แคบหมูที่เรากิน ตอนนี้เป็นแคบหมูนำเข้าจาก อินโดนีเซีย ประเทศอิสลามนะจ๊ะนายจ๋า
อิสลาม
ทีนี้ฉัน ทำไมมีหมู เป็นอย่างนั้นครับเรื่องนี้เรื่องจริงเขาเล่าให้ฟังเรื่องผมไม่เชื่อหรอก
ผมก็ไม่เชื่อครับตอนนี้
ไม่ต้องเชื่อไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเชื่ออะไรหรอกแต่เราเนี่ยครับน้ำพริกหนุ่ม
ครับ
เนี่ย
คนขายแก่
ดูเต็มๆอร่อยมากแล้วเราก็มีเนี่ย
ครับ
แคบหมูกากหมูอะไรหมูหมูเนี่ย
อือหือ
นะครับเรากินมันก็จะ อร่อย
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะ รีวิว ให้ดูเสียงว่ามันกรอบแค่ไหน นะเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ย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 
นี่ครับ
อาโจไม่นอนแล้วเหรอ
แล้วบอกไม่เอาโจ
คิดดูครับอร่อยไม่อร่อยชินโจต้องตื่นจากการหลับไหล ชินโจเนี่ยขึ้นรถมาปุ๊บหลับไหลมาตลอดทางเลยเพราะว่าเมื่อคืน
อร่อยมาก
นอนดึก ด้วยความอร่อยของแคบหมูครับชินโจเนี่ยต้องตื่นจากภวังค์ครับ เพื่อจะมาสัมผัสรสชาติ ความอร่อยของแคบหมู
อร่อยนัก
เพราะว่า
ขี้แตก
แคบหมู มันอร่อย ใช่ไหมโจ
อันนี้ ไม่คิด
โอ้ครับ
ที่นี่มี ผมมีอยู่ นี่ดึงอยู่ตรงนี้โอ้นี่ผ้าเปียก
ผมจะมาเสนอ ภาษา คำศัพท์ ของการกินแคบหมู เป็นภาษาเขมรนะครับ
อรบาลครับอร่อย
อ่ะอันนั้นเห็นไหมมีคนนำเสนอไปก่อนแล้ว
แคบหมูคือ กะยอมจรุ
อ๋อ กะยอมจุ
พี่พูดใหม่
แคบหมูนี่ภาษาเอาเริ่มใหม่เอา
ผมจะพูด อะไรพี่
แคบหมูเนี่ยที่บ้าน ภาษาเขมรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับแคบหมูเนี่ย
กระยอมจรุ
กะยอมจุ จุ
ลิ้นพี่ต้องควบกล้ำให้ดีนะครับ
กะยอมจุ
กระดกด้วยครับลิ้น
กะยอมจุ
เอาใหม่ผม
ลิ้นออกไหม
กระ ยอมจรุ
ยอม กะยอมจุ
กะยอมจุ
ใช่ไหม
พี่โจ
กะเนี่ยกะ
พูดดิ โจพูดดิ
กะงอมจุรุ
กะยอมจุ
โอเคฮะกระยอมจรุนะครับ
พูดไม่ได้
แล้วเราก็จะ
แล้วน้ำพริกหนุ่มเขาเรียกว่าอะไร
พูด ถ้าน้ำพริกเขาก็จะเรียกว่าโบะมาเต
แล้วนะ
อะไรนะ
โบะมาเตคือตำน้ำพริกโบะโบะมาเต
ฮะ โบมะเตะ
ครับ
อืม
โบะมาเตนะพูดเร็วๆนะ
คือตำน้ำพริกใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
คือก็สะกดเป็นคำเลยโบะ
อ๋อ ครับ
มา
อืม
เต
อ๋อ
นี่ของผมประมาณเท่านี้แหละครับ
อะไรแล้วนี่แล้วทีนี้มีคำถามข้องใจมานานแล้วครับตั้งแต่ไปโรงเกลือเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อยากฟังเพลงใจสั่งมาเป็นภาษากัมพูชาครับร้องให้ฟังหน่อย จำปะเตยเอ็ดเปร <laughs> มีไหมแบบเนี้ยผมเคยฟังนะ
อื มจริง
อยู่ที่นู่นมันเปิดซีดีเพลงใจสั่งมาแต่ว่าเป็นเนื้อร้องกัมพูชา
จริงๆแล้ว ผมมาอยู่กรุงเทพนานไปบางทีมัน พูดเขมรไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะพี่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาใจสั่งมาก่อน หากภาษาเขมรว่า หาก
หากใช่ไหม
เออ หากว่าเธอลองพูดอ่ะเป็นภาษากัมพูชาหากว่าเธอ
หากว่าเธอ
อ่า
เบอร์เนียง
เบอร์เนียงหากว่าเธอนี่นะ
ใช่
เบอร์เนียง หากว่าเธอผ่านมาอ่ะผ่านมาทีเนี้ย
เบอร์เนียงโจลโม
เออ
เออ
เบอร์เนียงจงโง <laughs> นี่อะไรอย่างเงี้ยยังไงฮะนี่ แล้วกันหากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
เบอร์เนียงโจลโมสดับเพลงนี้
เห็นไหมนี่แหละผมได้ยินคืออย่างนี้แหละเบอร์เนียงจังเบอร์
สดับเพลงนี้
สดับ สดับเพลงนี้ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ใช่ไหม
เบอร์เนียงโจลโมสดับเพลงนี
เอ้ อเห็นไหมมันต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม
เขียนเป็นเนื้อภาษากัมพูชาเป็นเขียนแบบว่าเป็นภาษากัมพูชาน่ะแต่ออกเสียงเป็นภาษาไทยให้ผมหน่อยสิ
อืมได้ได้
ผมจะไปร้อง
พี่โอเค
เนี่ยผมชอบมากเลยผมไปฟังอ๋อนี่มันเพลงเนื้อดนตรีไทยใจสั่งมาแต่ว่าเป็นภาษากัมพูชา
โอเค
อืม
เมื่อกี้เราเสนอคำศัพท์ของภาษากัมพูชาเกี่ยวกับ
ใช่ครับใช่ครับ
การกินหมู
ครับ
เดี๋ยวผมต่อแล้วกันกระยอมจรูก็คือ แคบหมูคือกระยอมจรู
ขยอมจรุ
ใช่ว่ากินกินก็คือสี่
แอปหัว
ขยอมจรุ
ใส่นี้
ตอนนี้เราจะกินกระยอมจรูเราจะต้องว่ากินแคบหมูเราต้องว่าซี่กระยอมจรู
สี่ขยอมจรุ
อือฮึ
อย่าลืมที่จอด
อ่า ซี่กระยอมจรู
สี่ขยอมจุ
แล้วผมจะถามพี่ว่า อร่อยไหม
อร่อยไหม
อ่า จะงั้นนะ
ฮะ
จะงั้นนะ
จะงัง
จะไง
จะ
จะไง
งั้น
จะงัน
จะงั้นนะ
กะยันนะ
จะงั้น
จะไง
ฮะ
จะไง
คือลิ้นนะครับพี่จะงั้นนะ
โอ้เหมือนพูดภา
จะไง
จังงังนะ
จะงั้นนะก็ใช่มันก็ผมจะถามพี่อร่อยไหมจะงั้นนะ
อย่างนั้นนะ อ๋อ อืมอย่างนั้นนะอ๋อ
พี่จะตอบว่าอะไร
อย่างนั้นอย่างนั้น
ยังจ้อยังจ้อเฮ้ย
เออโอ้
พี่ว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนั้นก็
โอ้
ยังจ้อยังจ้อเฮ้ยแปลว่า
ยังโจยังโจอืม
ถ้าบอกว่าอร่อยจะงั้นจะงั้นจะงั้นแปลว่าอร่อยใช่
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ยังโจยังโจ
ถ้าไม่อร่อยก็ มันจะงั้นเต้
อ๋อมันจะงั้นตี
ประมาณนี้ มันจะงั้นเต้ก็คือไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยอ๋อ
เตะจะไง
อันนี้ภาษาอะไรโจตีจะงอยเนี่ย
โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเมื่อยมือ
อ่า <laughs> เมื่อย
สวัสดีครับ
ภาษากัมพูชาวันละคำครับผม